Flight H U seven nine three nine from Hainan Airlines to Bangkok, Thailand, right, right here. Welcome also to ladies and gentlemen, all the passengers to watch this spectacular performance together and also to capture this. นะคะเป็นการเฉลิมฉลองกับช่วงเทศกาลตรุษจีนของปีมะเส็งในปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ค่ะ เราอยากจะขอต้อนรับนะคะ Magical show, the magical performance, the Lion Dance. This Lion Dance is symbolic of fortune, prosperity. 国际机场为大家准备了不少的活动，比如我们有拍照摊位，还有美丽的凤梨大的树竹林吉祥。那接下来呢，今年春节我们庆祝这个节日啊，我们在这美好的时刻呢，春节期间，我们抓紧就业，是心想事成，万事如意。欢迎各位来到我们สุวรรณภูมิ国际机场这边的，我们的不一样的新年体验，在我们这边的สุวรรณภูมิ国际机场感受到不一样的新年体验。然后。ผู้โดยสารชาวจีนเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีมะเส็งปีนี้นั่นเองนะคะผู้โดยสารจากสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยกันนะคะ 我们还有我们的中国人的旅客们呢，他们还送送还有哪位媒体在欢呢？
โอเคไหมครับ
ที่สื่อมวลชนท่านไหน
แป๊บนึงแป๊บนึง สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
再等一下。
นะครับของ พวกเราชาวสุวรรณภูมินะครับเราก็มาต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในวันปีใหม่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันตรงกับวันแรกของปีใหม่ของชาวจีนนะครับที่เราเรียกว่าวันชิวอิกนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่มีนักท่องเที่ยวมาเดินทางกันมาหนาแน่นมากนะครับถึงประมาณสามกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาประเทศไทยมากถึง สองจุดสี่ ล้านคนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆท่านในภาพรวมหลังจากที่เราดูมาแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับเราปียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มในช่วงตรุษจีนนะครับตั้งแต่ยี่สิบสี่มกราถึงประมาณสองกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีหกเจ็ดนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็ยังต้องเรียนว่า ธุรกิจท่องเที่ยวไทยยังอยู่ในขาขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกไม่ใช่เฉพาะชาวจีนนะครับให้ความสนใจการเดินทางมาประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีความปลอดภัยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวนะครับเป็นมีกรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่ติดอันดับต้นๆของโลกตลอดนะครับทุกครั้งที่มีการโหวตกันในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะฉะนั้นในในนามของทอทเราก็มีความภาคภูมิใจในการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกในการเดินทางมาฉลองเทศกาลตรุษจีนในช่วงนี้ครับ
ทำไมเราถึงเลือกไฟ
ครับก็จริงๆแล้วช่วงที่เราเลือก flight นะครับเราก็พยายามที่จะเลือกนะครับกระจายกันทุกๆ flight นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาสได้ประสบกับความประทับใจนะครับในการต้อนรับนะครับแต่จริงๆแล้วไหหนานเนี่ยก็มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นถิ่นกำเนิดของคนไทยเชื้อสายจีนหลายๆภาคส่วนเลยฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือก flight ไหหนานเนี่ยก็เป็นการกระชับถึงความสัมพันธ์นะครับแล้วยิ่งปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าปีมหามงคลด้วยนะครับเป็นปีฉลองครบรอบห้าสิบปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนนะครับซึ่งต้องบอกว่าไทยกับจีนเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริงนะครับมีความสัมพันธ์กันมายาวนานฉะนั้นนักท่องเที่ยวเองทุกคนก็ได้รับความประทับใจในการมาเยือนครับ
เมื่อเช้าไปที่ดอนเมืองเป็นยังไงบ้าง
ครับไปแล้วนะครับก็จะเป็นสายการบินจีนที่เป็น point to point นะครับก็มีการเดินทางกันอย่างหนาแน่นนะฮะจำนวนนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นนะครับกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับแล้วก็ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนไปด้วยกันครับ
เห็นบรรยากาศตรุษจีนแล้วนักท่องเที่ยวจีนคึกคักแบบนี้เราตั้งเป้าจำนวนผู้โดยสารจีนที่จะมาไทยในปีนี้หกแปดบ้างคะ
ครับเราก็ยังคาดนะครับว่าเทศกาลในในเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนในภาพรวมปีนี้นะครับปริมาณนักท่องเที่ยวจีนจะเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอตัวเลขที่ชัดเจนจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทางเราก็ยังดูเทรนด์แล้วนะครับประสานกับสายการบินแล้วแล้วก็ดูตัวเลขไม่ว่าจะเป็น Summer Season การกระเป๋ารายที่สามนะครับที่จะดูในเรื่องของบริการภาคพื้นซึ่งก็จะทำให้การให้บริการกระเป๋าเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยเรามั่นใจว่าเมื่อผนวกเข้าด้วยกันแล้วนะครับเข้าประเทศเร็วกระเป๋าเร็วนะครับทุกคนก็จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายครับ
ระยะเวลาช่วยนะคะเพราะว่ามันน่าจะเร็วขึ้นน่าจะลดค่าใช้จ่าย
ครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าระบบ auto gate เนี่ยนะครับช่วยสามารถลดระยะเวลาในการต่อแถวคอยได้อย่างมีนัยสำคัญคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มี auto gate เนี่ยแถวคอยทั้งในส่วนของขาเข้าและขาออกนะครับเวลาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีซึ่งค่อนข้างนานนะครับแต่หลังจากที่เรามี auto gate นะครับทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยระยะเวลาคอยนะครับถ้าขาออกไม่เกินห้านาทีขาเข้าไม่เกินสิบห้านาทีฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ standard ของทั่วโลกครับ อวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนทุกท่านนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ新年快乐大吉大利 <laughs> ขอบคุณครับ
ขออนุญาตทุกท่านยิ้มหวานเลยครับพร้อมครับหนึ่งสองสามทุกครับหนึ่งสองสาม
ไม่มีไฟเลยหรือว่าเลือกให้มันไม่มี
อันไหนคือสัตว์ตรงเมื่อกี้ค่ะ
Chinese New Year. Chinese New Year. Happy Chinese New Year. Hello. Happy Chinese New Year.
อ๋อบางคนเขาก็ได้มาแล้ว
Hello, Happy Chinese New Year. Hi. Hi, Happy Chinese New Year. Hello. Hello, Happy Chinese New Year. Hi, Happy Chinese New Year. Happy Chinese New Year.
Our team member and our executive team, we are so glad to have you all here with us.